สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อ่า การอ่าตัว ตัวกำจัดแมลงนะครับแมลงนะแต่อันนี้ได้แต่แมลงปีกแข็งนะเพลี้ยอาจจะไม่ได้นะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ของต้นทุเรียนเรานะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ มาดูใกล้ๆถ้าท่านใดหามาได้นะ ควรที่จะหามาไว้นะครับ อ่านี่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 นอนหลับอย่างสบายอยู่นะครับ นี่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 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนาะ อ่า <laughs> นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำจัดแมลงได้นะครับ แล้วก็ไม่มีเคมีด้วยนะครับ อ่า ไม่มีเคมีด้วยนะ นี่นะครับ ตัวกำจัดแมลงนะครับ แมลงปีกแข็งนี่โหสุดยอดนะครับ อ่า นะครับ แต่ว่าเพี้ยไม่ได้นะ เพี้ยไม่ได้นะครับ นี่นะครับ อีก อีก อีกหนึ่งอย่างนะครับ แนะนำนะครับ อ่า ตัวกำจัด แมลงนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ หามาไว้นะหามาเลี้ยงไว้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้โตหรือเปล่านะครับ กลัวจะกลัวจะโตได้ไม่เยอะนะครับ กลัวจะตายก่อน นะครับ กลัวจะโดนกินซะก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ